การที่เขาจ้างบริษัท sub เพื่อเป็น bumper เป็นเกราะกันชน บริษัท sub โกงค่าจ้างโกงค่าชดเชย บริษัทแบรนด์เนมนะครับก็โยนความผิดให้ sub sub เป็นคนโกงนี่ฉันไม่ได้โกงฉันก็จ่ายให้บริษัท sub ตามปกติฉันก็จ่ายบริษัทรอพอตามปกตินี่รอพอมันโกงเองบริษัทรอพอมันโกงเองนะครับตัวฉันไม่ได้โกงนะครับคือถ้าเขาจ้างเองอ่ะเขาต้องจ่ายตามกฎหมายหมดไงค่าชดเชยก็ดีเงินต่างๆก็ดีเขาก็มองว่าสิ้นเปลืองเขาจ้างผ่านบริษัทดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งการจ้างผ่านบริษัทมันมีเงินทอนมันมีเงินทอนบริษัท subcontract ส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นของฝ่ายบุคคลเป็นของฝ่ายบุคคลผู้มีอำนาจในการจัดหาบุคลากรเอาพี่เอาน้องเอาคนรู้จักเอาเมียเอาผัวไปตั้งบริษัท sub แล้วก็มาทำงานบริษัทตัวเองที่ตัวเองเป็นฝ่ายบุคคลอยู่ก็กินค่าหัวเองสนุกสนานบันเทิงเองได้ทั้งเงินทอนได้ทั้งค่าหัวบริษัทรปภก็เหมือนกันมันมีผลประโยชน์เรื่องพวกนี้ทับซ้อนอยู่เยอะนะครับเรื่องการต่อสู้คดีความเหมือนกันบางทีคดีความคดีเล็กๆน้อยๆก็ฟ้องก็จ้างทนายเพราะอะไรฝ่ายบุคคลมีเพื่อนเป็นทนายค่าทนายแสนหนึ่งทอนมาสามหมื่นแต่ละคดีเพื่อนช่วยเพื่อนจ้างบริษัททนายของเพื่อนเพราะเพื่อนมีอำนาจในการจะจ้างนำเงินจากบริษัทออกไปโดยชอบด้วยเหตุผลการจ้างทนายสู้คดีกับลูกจ้างแล้วพอจ้างเพื่อนว่าความเพื่อนได้ค่าทนายเพื่อนก็เอามาทอนให้เพื่อนสามหมื่นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าช่องทางการบริโภคมันก็ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆบริษัท subcontract ก็เลยเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดผู้จัดการคนนั้นมี sub หนึ่งผู้จัดการคนนี้มีสอง sub ผู้จัดการบางคนมีถึงห้าบริษัท sub ที่ผมเคยพาต่อสู้คนเดียวเปิดห้าบริษัท subcontract เนี่ยครับมันเป็นผลประโยชน์พ่วงเป็นผลประโยชน์ต่อเนื่องแล้วบริษัทแม่ที่จ้าง sub ไม่ต้องรับผิดชอบค่าชดเชยบริษัท sub ก็ไปโกงเอาถูกฟ้องมีอะไรก็ปิดหนีเปิดใหม่ง่ายมีเงิน เก้าพันเก้าร้อย บาทจดทะเบียนเปิดบริษัท subcontract ได้แล้วบริษัท sub ห้องแถวอะมีแค่ห้องแถวไปเช่าอยู่มีแค่ที่รับสมัครงานแล้วก็จ้างเขาจดทะเบียนพาณิชย์นะจ้างจดบริษัทแค่ เก้าพันเก้าร้อย เองนะนะครับบริษัทรอพอหรืออะไรพวกเนี้ยเห็นไหมมันเปิดง่ายพอถูกดำเนินคดีฟ้องนู่นนี่นั่นก็ปิดปิดหนีปิดหนีจะเอาเอากับใครอ่ะเพราะการปิดกิจการเท่ากับว่าคู่กรณีเราตายไปแล้วจะไปเรียกรับสิทธิ์กับใครอ่ะเนี่ยเรื่องพวกนี้มันต้องแก้ไขที่ข้อกฎหมายรอวันหนึ่งวันใดพวกเราที่เป็นตัวแทนลูกจ้างแล้วรู้ถึงปัญหาเนี่ยเข้าไปแก้กฎหมายพวกนั้นอ่ะมันจะหมดไปได้โดยง่ายนะครับ